สวัสดีค่ะ พบกับทิปซ่านะคะ ก่อนนอนนะคะ วันนี้นะคะ หลายคนนะคะก็อยากจะทราบว่าทิปซ่าใช้อะไรหนอนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนผิวหน้าที่แบบว่าแห้งกร้านนะคะ แล้วก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ ทิปซ่าปีนี้ก็ 37 ย่าง 38 แล้วนะคะ ก็ ช่วงนี้นะคะดูแลผิวนะคะด้วยครีมหอยทากที่ชื่อว่า Snail White หลายคนคงเคยรู้จักมั้งนะคะ ตัวเนี้ยก่อนนอนนะคะ อาทิตย์ละประมาณ 2 ครั้งนะคะ ก็คือว่าพอกเป็นมาร์กอะค่ะ เป็นมาร์กที่แบบไม่ต้องล้างออกนะคะ ก็คือเราก็พอกทิ้งไว้แล้วก็นอนได้เลยนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้บำรุงอะไรมากนะคะ หน้าตาเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าไม่ค่อยทาอะไรอยู่แล้ว เป็นคนไม่ชอบทามันเหนียวเนินหนานะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ ก็ได้ซื้อ Snail White อะค่ะ ที่เป็นครีมหอยทากนะคะ ตรงเนี้ยเอามาใช้ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าโอเค หน้าริ้วลงริ้วรอยอะไรเงี้ยก็หายไปบ้างนะคะ ก็ดูตื้นขึ้นนะคะ ปกติอ่ะบางคนนะมีตีนเป็ดตีนกาเยอะๆนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ของ Snail White เขาดีจริงๆนะ อันนี้ยอมรับนะคะ แต่ว่านะคะ ถ้าจะให้ซื้อแล้วแบบว่าคุ้มค่าแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ลองไปซื้อผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า moomall นะคะ เพราะว่าซื้อแล้วเนี่ยได้มากกว่าสินค้านะคะ ก็คือว่ามีโอกาสได้เป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าด้วยนะคะ ก็คือห้างสรรพสินค้าออนไลน์ moomall นั่นเองนะคะ ก็ลองไปซื้อหาซื้อกันดูนะคะ ไอตัวเนี้ยใช้ดีนะคะ Snail White ที่เป็นแบบ ครีมหอยทากที่เป็นมาร์กอะค่ะนะคะ ก็ก่อนที่จะใช้นะคะ ทิปก็เอามาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมา warm ก่อนนะ warm ให้มันอุ่นๆหน่อยนะคะ ให้มันมีอุณหภูมิอะค่ะนะคะ ก็จะ warm แบบนี้นะคะ warm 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 เสร็จแล้วก็ลงไปเลยนะคะ ลงไปตรงหน้าเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ พอเราทาปุ๊บดีเลย หน้าใสเลย <laughs> มาร์กไปเลยค่ะนะคะ ก็มาร์กไว้ทั้งคืนไม่ต้องล้างออกนะคะ ริ้วรอยตีนกาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมันก็ตื้นไปอะนะคะ ตื้นขึ้น ก็คงจะไปฟื้นไปบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นครีม เป็นมาร์คหอยทากนะคะ ของ Snail White ก็ดีนะคะ เพราะปกติแบบ ไม่ค่อยทาอะไรอยู่แล้ว ปกติที่ไม่ค่อยทาอะไรอยู่แล้วอะค่ะ มันไม่ค่อยชอบอะมันเหนอะหนะนะคะ แต่อันนี้คือซึมเร็วนะคะ แล้วก็แบบ นอนได้เลย ไม่พะวงค่ะ เพราะก็ปกติถ้าทาครีมแล้วแบบ มันจะรู้สึกพะวงนะ ทาแล้วก็หน้าใสปิ๊งเลย ก็ลองไปหาซื้อใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อแล้วได้มากกว่าสินค้านะคะ ซื้อผ่านแอปพลิเคชัน moomall นะคะ เดี๋ยวทิปซ่าจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ก็ลองเข้าไป โหลดแล้วก็กดซื้อกันดูนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้สินค้าอะไรใหม่ๆ แล้วใช้ได้ผลแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย ไปนอนเร็ว